สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์หนึ่งคะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์หนึ่งหุ้นตกมากเลยอะ
อืม
อะไรตกมากแค่8 จุดเองตกมาก
โอ้โห
แหม
อ๋ออาจารย์หนึ่งตกน้อยหน่อยเหรอคะเนี่ย
แค่มันย่อเฉยๆแค่นั้นเอง
โอ้ยเขาเชื่อหน่อยเชื่อ
อ๋
โอ้ก็
อาจารย์แล้ว
อ
เมื่อวานนี้มันเขียวคนก็วันนี้เทขายทางกำไรมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่
เชื่อ เออ ได้ค่ะอาจารย์อ่ะ
ไม่เห็นจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเลย
อืม ถ้างั้น
ในต้นสัปดาห์นี้ถึงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็
ค่ะ
ในเรื่องของการเก็งกำไรหรือการซื้อขายเนี่ยมันก็ไม่ ขึ้นแรงลงแรงอย่างที่อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาหรอก
ค่ะอาจารย์
มันก็ขึ้นตามปกติของวงรอบของเขาเอง
อาจารย์เมื่อวานขึ้นรถแจ๊สไปหาพ่อ AIS โอ้โหเจ็บหมดเลยอ่ะ
อ้าวก็เนี่ยจะซื้อช้อนไว้ดิช่วงนี้ก็ซื้อช้อนไว้
ช้อนเงินช้อนทองหรือช้อนอะไรอ่ะ
อ้าวช้อนไว้ก่อน
อืม
แหมเตรียม ผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้น วันนี้พรุ่งนี้นี่
อืม
ใช่ไหมก็ต้องช้อนเก็บไว้ก่อน
ค่ะ อืมไม่มีตังค์หาช้อนมาซื้ออ่ะ
โอ้โห ต้อง รีบหาดิต้องรีบหา
อ๋อเหรอเหรอเหรอไปหาช้อนมาควักเหรออาจารย์
ไม่รีบหาไม่ได้
<laughs> แต่สบายใจนะอาจารย์ถือว่ามันลงโอเคเนาะ
อุ้ย ไม่มีอะไรน่าซีเรียสนะช่วงนี้
ค่ะ
ไม่เหมือนสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนที่มีข่าวทางด้านการเมือง
อืม ค่ะ อืม
ทำให้คนตื่นเต้นตกใจเล่นกันเนี่ย
อ
อ๋อฮะฮะฮะ
ื ม
อาจารย์มองว่าสบายเออจ้าจ้าอาจารย์ไม่เป็นไรนะไม่มีอะไรนะอาจารย์หนึ่งนะ
ช่วงนี้มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แกบอกไม่มีอะไรนะ
เรื่องปกติ
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีอะไรในกอไผ่
อืม ค่ะได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอะไรไหมเนี่ย วันนี้มันไม่มี
ช่วงระยะนี้อะไรนะครับ
พรุ่งนี้ไปเจอกันก็แล้วกันนะเดี๋ยวไปมีอะไรด้วยกันที่
ได้
FM 97ก็แล้วกัน เออไปไป
ค่ะ
อ่ะนี่สรุปค่ะ
ค่ะมาสรุปภาวะ
โอเค